เอ้ยโย
คนคือผู้บริสุทธิ์
จริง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 
มานี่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 
ทำ quest ก่อน อย่านะอย่าฆ่ากูขอร้อง
quest จริงปะ
กูเป็นคนดี
quest จริงปะ
กูกำลังกูกำลังกูกำลังดูไพ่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 
ไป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 
กวนคุย
เออฉันฉันปกป้องแกได้ฉันปกป้องแกได้เว้ย
กูไม่เชื่ออย่าเข้ามาใกล้กู กูไม่เชื่อมึง
กูดิเชื่อกู
กูไม่เชื่อมึงอยู่ใกล้กูช่วยด้วย
เชื่อกู
ช่วยด้วยเดี๋ยวทุกคนมันจะฆ่าผม มันจะฆ่าผม มันจะฆ่าผมลิฟ
เชื่อ
เดี๋ยวระวังนะลิฟระวังไอ้แฟมมันจะฆ่าเรา
ถ้าใครพบศพผมคนนั้นเป็นคนฆ่า
นี่จัดไปน้องทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะทำ quest ก่อน
ฉันจ่อปืนไปทางแกแล้ว
รถเอา
อ่าเจอศพนอนเจอศพนอนตายแล้วแต่ไม่เห็นใคร report เลยทำไมทุกคนถึงไปผ่านศพเป็นอย่างนี้
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เป็นคนฆ่าเบอร์เกอร์เป็น
คือ
ฮะเดี๋ยวสิตรงไหนนะ
ศพศพศพอยู่ระหว่างทางทางแสดงทิศเหนือมาหา
มี
มอลลี่มีหลักฐานมอลลี่มีหลักฐาน
พี่มีพี่มีเฮ้ยหลักฐานไม่ต้องมีเบอร์เกอร์เดี๋ยวเป็นคนฆ่าแน่นอน
พี่ผมกัดจะโวยผมอย่างเดียวเลย
เราอยู่กับนกเบอร์ห้ากับอีกคนนึงใครนะเบอร์เก้าปะ
เบอร์เกอร์
พี่วันคนไหน
เอาไม่ใช่
เพอร์สิบห้าป่ะ วันอะโว้
ไม่ใช่เบอร์เก้าเป็นเบอร์เกอร์
ทีมโดน
ความจริงด้วย
ผมจะทำสายใหม่ให้ทุกคนกินเอง
ไปด้วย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 
แกอย่าทำร้ายฉัน ฉันเป็นคนดี แกเชื่อฉันได้
ปวดขี้ว่ะปวดขี้มอลลี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์มาตรงนี้
โอ้
With a had a big potato เอ่อดิฉันพบศพตรงเขาเรียกว่าอะไรนะโซนขายของเหรอ ที่มีตัวตลกโดนมัดอยู่ และดิฉันเห็นผู้ชายสองคนฉันเห็นเป็ดสองคนดิฉันเห็นเป็ดสองคนกำลังยืนคุยกันต่อหน้าศพ
อะไร
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น
ดิฉันเห็นเป็ดสีส้มมั้งจำไม่ได้แล้ว ลืมลืมง่าย
ฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน คือทีแรกอะกะว่าจะปาดเบอร์เกอร์ใช่ไหมแต่แบบว่ามันปาดไปโดนมอลลี่แล้วมอลลี่อาจจะเป็น
ปาด
ใจร้าย
มอลลี่อะ
คุณใช้คำว่าปาด
ปาด
มอลลี่มอลลี่อาจจะเป็นมอลลี่อาจจะเป็นเอ่อเหยี่ยวไม่ก็นักแปลงร่างเพราะว่าพี่เป็นนายอำเภอ
งั้นเหรองั้นเหรอ
ผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่ผมจะข้าม
เออ
ไม่เชื่อ
เราไม่เชื่อ
เชื่อพี่เชื่อพี่
คุณจะเสียนายอำเภอแต่เปล่า
ดิฉันเห็นนกสองตัวยืนดูต่อหน้าศพมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว เขาสองคนเป็นฆาตกรคุณ
โอ้ย
ไม่เป็นนายอำเภอไม่เป็นนายอำเภอ
เออเชื่อได้ไง
คุณอย่ามาโกหกว่าคุณไม่ report ไม่เป็นคุณเล่นเกมนี้มาก่อนดิฉัน
quest ร้ายทำ quest แบบร้ายๆเดินตามมาไหมเดินตามผมแต่เดินตามผมต้องคุยกับทนายผมก่อนเดี๋ยวเดินตามผมเข้าใจไหมทำไมตายรัวๆเลยวะ
ดิฉันพบศพ ฉันพบศพอยู่ที่ในโซนขายของด้านใน
แล้วมันเจอ
คนนี้ครับคนนี้น่าสงสัยไหมครับน่าสงสัยไหมครับ คนนี้น่าสงสัย
น่าสงสัยมาก
ครับน่าสงสัยมากครับ
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนทุกคนฟัง ทุกคนฟัง ทุกคนฟังผมนะ เบอร์สิบสองเขาบอกผมว่าถ้าเขาตายคนที่โหวตอ่ะเป็น เบอร์เบอร์สิบสองเขาบอกผมไว้ เบอร์สิบสองเขาบอกผมไว้ว่าถ้าเขาตายอ่ะ คนที่โหวตอ่ะเป็น เพราะว่าเบอร์สิบสองเป็น Canadian ยังไงเล่า คุณก็เลยโหวตเองใช่ไหม คุณฆ่าแล้วเขาก็โหวต auto
ข้อมูลโคตรข้อมูลน่าเชื่อถือมากครับโหวตเลย
เขียวเป็น
แล้วคุณ
คุณอย่ามาแก้ตัว คุณอย่ามาแก้ตัว เขาบอกผมไว้ เขาบอกผมไว้แล้วผมจำสัญญาของเขาได้
เอาเอา
ของของแซกเกม
ข้อมูลโคตรน่าเชื่อถือ
พี่ได้ทำตามสัญญาของพี่แล้วลิฟ น้องจะไม่ตายฟรี
ผมผมผมมองเห็นเขาอยู่แล้วครับเพราะผมเห็นศพอยู่ด้วยกัน
เขาจะไม่ตายฟรี เขาได้บอกผมไว้ เฮ้ย เราจะต้องทำ quest ให้เสร็จ แล้วเราก็จะได้ตั๋วมา เราสามารถเอาตั๋ว ไปใช้ได้ที่ไหนบ้าง ไม่รู้แต่ว่าเราทำป๊อปคอร์นทิ้งไว้ เราจะต้องไปเอาป๊อปคอร์น อะไรอะไรเกิดขึ้น ป๊อปคอร์นของเราเสร็จแล้ว เราก็จะ ไปเลี้ยงสิงโต สิงโตจะอยู่ที่นี่ เอ๊ะ ทำอะไรกันนะ อะไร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  อะไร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  อะไรเข้ามากูไปอย่า อย่ากูไม่ผิดกูไม่ผิดกูไม่ผิด
กดกดไม่ได้ สมาปาดพี่แฟนต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ไม่จริงไม่จริง
ทำใส่ใหม่ข้างล่าง ไอ้ทางซ้ายสุดอะ
เลย
ใช่ไหมครับ
ใช่ เชื่อจ้าจ้า
คุณอย่าไปเชื่อเขาผมผมโอ้โห ผม ผมเป็นโลผมผมผมเป็นโลฝ่ายดีคุณคุณอย่าไปเชื่อเขาเขากำลังใส่ร้ายผมผมเป็นโลฝ่ายดี
ผมต้องเชื่อใครเนี่ย
จ้าจ้ากดโหวตไม่ได้มันกดโหวตยังไงก็ไม่รู้
ต้องเชื่อใครก่อน
คุณอย่าไปเชื่อเบอร์หกครับคุณเชื่อผมผมผมทำดีมาตลอดและผมทำดีมาตลอดผมบอกผมแจ้งข้อมูลทุกคน
พี่ขี้โม้ตั้งแต่ตาเมื่อกี้แล้ว
ไม่จริงไม่จริงเนี่ยตายแล้วผมตอนโหวตผมผมก็โหวตถูกคนใช่ไหมนี่ ผมพูดเลยอ้าวถ้าคุณบอกผมคุณพลาดแล้วคุณบอกเลยคุณพลาดแล้วถ้างั้นน่ะ
ไม่ ไม่รู้เราโดนเห็นฉากฆาตกรรม
เอาไม่กดอ่ะ
บอกแล้วพวกคุณจบแล้วบอกเลย พลาดแล้ว มันเหลือฆาตกรอีกคนนึง เว้ย
ชนะ
จี
ผ่านคุณ
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย
นี่เรามีเหตุการณ์จะเล่าให้ฟัง
คืออะไร ฆ่าเอง report เองอะไรอ่ะ
เรามีเหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ฟัง คือตอนที่เราเนี่ยเข้าไปตรงในเขาเรียกว่าอะไรวะในโซนขายของใช่ปะเออเราแบบเข้าเดินไปดูเฉยๆอ่ะแบบเข้าเดินเฉยๆไม่ได้จะปาดคอใช่ไหมแต่เรากดผิดเราเผลอปาดคอ ข้างหน้าเป็นคุณไปด้วยคน คือถ้าไม่รู้ก็แปลกแล้ว
เช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ดถูถูหายโฮหายโฮ โอ้ หายโฮหายโฮ เช็ดงานพวกเราใจโย ผมไปด้วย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  ผมไปด้วยผมไปด้วยเชื่อผมผมไปด้วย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 
เดี๋ยว
ไปด้วยผมไปด้วย ผมไปด้วย
เจอศพที่ไหนคะ ฮะอ่ะเดี๋ยวนะกูเจอศพเหรอ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ อ่า
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนทุกคนทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพราะว่ารอบนี้มันมี professional เออมันมี professional เพราะว่า
สงสัยเดี๋ยวนะ
ตัว professional อ่ะมันฆ่าแล้วศพมันจะล่องหนเว้ยเออใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
แล้วแค่เดินเฉยๆแล้วก็เหมือนเจอศพนี้เหรอ
ใช่เออ
ใจอ่ะ
ไม่ไม่งง อ่ายังไงอะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่เพราะว่า ใช่ แค่แบบ
ใส่เบอร์ห้า
เบอร์ห้าปรับ
ขอร้องขอร้อง
เออ
เสียงไมค์จะแตกเลย
เออกล้าเป็นอีกเหรอ
ยังเบอร์สิบห้านะผม
ไม่ใช่ใคร ใช่
เอาโหวตใคร
ข้าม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 
ข้ามเนาะ
มีการหัวข้ามด้วย
แน่แน่แน่
จะไม่เป็นอีกแล้ว
ทิ้งทิ้งความสงสัยไว้นะ
เฮ้ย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  อืมเกือบเกือบเกือบไปเกือบไป
จะตายกันจริงไหมเนี่ย
ใจเย็นทุกคนยังไม่มีหลักฐาน ไอติมอยู่ไหนวะ ไอติมอยู่นี่ อ่าฮะ
ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะเฮ้ย อี เป็ดแก่นั่นน่ะ
อย่าอะไรมึงเอาอะไรกูอีก
กูดูหัวตัวเองก่อนดูหัวตัวเองหัวกู
อยู่กู มึงอย่ามาอยู่กู กูตดไล่เลยอย่าอยู่กู อย่าอยู่กู กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มีผัวแบบมึงอย่าอยู่กู กูไม่มีผัวแบบมึงอย่าอยู่กู
กูต่อยแม่งหรอก
อยู่กู โยนห่วงเลย
ไปไหน
โยนห่วงเลย
ต่อยหน้าทีได้ปะ
เนี่ย ฮะอะไรคุณเจอศพไม่ใช่เหรอ อย่าฮะสิคุณเจอศพ
เจอศพที่ไหนล่ะครับ
ผมไม่ได้เจอ
สีแดง สีแดงเป็น
งั้นคุณก็คงจะฆ่า แคนาเดียนใช่ไหม
แคนาเดียนหรือเปล่า
สีแดงเป็นสีแดงเป็น
คนไหน
ถ้าคุณไม่ได้โหวตแสดงว่าคุณฆ่าแคนาเดียนนะ
เห็นเห็นสีแดงเห็นสีแดงเดินผ่านใครไปไม่รู้อ่ะแต่แต่น่าจะใช่
สีแดงเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิ
ใครเป็นรู้น่าสนใจ
ว่าไม่ใช่
ล่าสุดเบอร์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 สิบห้าเขายังเดินกับเราอยู่เลยไม่เกี่ยวไม่ใช่
เฮ้ยเขาอาจจะไปเขา
ผมว่าเบอร์สิบสามเป็น
เขาอาจจะไปฆ่ามาหาเรา
เบอร์สิบสาม
หรือเบอร์สิบสามเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบอร์สิบสาม
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เบอร์สิบสามตัวให้คนอื่น
สิบสามเขาเดินกับผมสิบสามเขาเดินกับผมผมพูดไปเขาได้ จริง
ไม่ไม่
ไม่รู้ไม่รู้
ใครเป็นผมจะกดใครเป็น
ข้ามข้ามข้ามไม่รู้ อย่ามั่วเดี๋ยวเดี๋ยวจบไว เออ เรียบร้อย
ให้ข้อมูลไปทั่วแล้ว
แล้วทำไมฉันไม่บอกเลยพี่แฟนกับพี่ทีนอ่ะ
อยู่ไหนก็
มั่วมากตอนนี้
อยู่นี่อยู่นี่
ยังไม่อย่างหน่วยอยู่ใกล้กูกูไม่อยากอยู่ใกล้มึง เมื่อกี้ กูกูมีผลประโยชน์ร่วมกันกับมึงเฉยๆนะ พูดเฮียนะเดียว
อยากตายมากใช่ไหม ควักมีดมาปัดคอแม่ง
อยู่กู ไม่ผัวแบบมึง
เลือดท่วม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
สาบานรู้จักปะ
ตีนมากตีนมากตีนมากเชียอะไรคะที่ฉันเห็นอะไร เมื่อกี้ดิฉันแอบส่องแล้วที่ฉันเห็นคนสองคนไปฆ่าตัวตาย ทำไมคุณต้องเศร้าอะไรขนาดนั้นล่ะคะ คุณเครียดอะไรคุณบอกดิฉันได้ค่ะคุณเครียดอะไรคุณบอกดิฉันได้ คุณมีความกังวลคุณรู้สึกเครียดกับการงานการเงินการศึกษาการเรียนอะไรคุณสามารถปรึกษาได้ความตายไม่ใช่ทางออกสุดท้าย
มึงเป็นอะไร
ความตายไม่ใช่ทางออกสุดท้าย
ไม่กู กูจะกดซ่อม ซ่อมเครื่องแล้วรถ
คุณคุณสามารถปรึกษาดิฉันได้นะคะ คุณ
โอ้
คน
กูน้ำตาไหล โอ้
จัดการความคิดของตัวเอง
โอ้
อย่าเพิ่งไปเสี่ยง
เอ้ยกู กูจะเป็นลมกูหน้ามืด
คุณ คุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถปรึกษาดิฉันคุณเครียดอะไร ความตาย
เอ้ยเอ้ย
โดนบังคับแต่งงานโดนบังคับแต่งงาน
โดน โดนคุมถุงชนไม่ไหวแล้ว ทำใจไม่ได้
ไม่ต้องพูดจับมือกันไปตายที่เรา
ทุกคนคือวุ่นวายกันหมด
กูจะไม่ตายเพียงลำพัง
ไปยืนถามแม่
ก็มันมี quest จริงๆกูจะไปทำ quest
กับเด็กใต้
หาเลยปาดเลย
กี่สิ
ปาดก็จบแล้ว แค่ปาด
รักหุบปากที่รัก
แค่ปาด ปาดมัน เอ้ยเอ้ย ทำดีมากน้องชายพี่
ไม่ใช่
เย้จบแล้ว
ไม่
เป็นเป็ดย่าง
ถ้าไม่ใช่คือหมาเลยนะ
ไม่ได้
รอยยิ้ม
เย้
เล่าให้ฟังค่ะ คนคะคนคะดิฉันจะมีเหตุการณ์จะเล่าให้ฟังค่ะ ดิฉันมีเหตุการณ์จะเล่าให้ฟังค่ะ ครั้งหนึ่ง
เย้ชนะแล้วอีก
เดินเข้าไปที่รถไฟ เดินเข้าไปที่รถไฟเหาะแล้วเขาก็ให้รถไฟเหาะชนเขาตายค่ะ ฉันเห็นผู้รักสองคนไปฮาราคิรีตัวเอง
แล้วว่าแล้วเบอร์สิบสิบเอ็ดเป็นคนเอิมฆ่าแคนาเดีย
คุณลีฟผมขอโทษที่ผมโดนรถไฟชนตาย
อีเป็ดชุบคุณยาย
เมื่อกี้ผม
กูไม่น่า
ผมเป็น
เมื่อกี้มีแคนาเดียไหม
ฆ่าใครไม่เก่งเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เราชนะ เราชนะ เราชนะ เราชนะทุกคน
เราทำ
แต่เมื่อกี้
ฆ่าได้มากกว่านี้